ต่อเนื่องกันเลยนะครับกับโปรศูนย์บาทจบทุกอย่างนะฟรีจัด พี โอ ฟรีประกันฟรีฟรีฟรีหมดเลยนะวันนี้พามาชม Cbr ห้าร้อย อาร์ นะครับรถตัวนี้คศสองพันยี่สิบสาม รถบ้านแท้มือเดียวบอกเลยว่าจัดทรงให้เรียบร้อยสวยงามพร้อมซิ่งนะ โอ้โหรถสวยจริงนะไมล์หลักพันเท่านั้นนะอ่ะพามาดูก่อนจัดทรงที่ว่าก็คือก็จะมีชิวหน้าอ่าชิวหน้าโค้งอย่างนี้นะครับสีดำอุกระจกให้เรียบร้อยไฟเลี้ยวรุ่นใหม่ก็ทำดีอยู่แล้วไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องเปลี่ยนนะลายแม่งสวยๆเลยลายตัวใหม่เนี่ยบอกเลยนะข้างหน้าข้างในก็มีกาดหม้อน้ำนะครับเรียบร้อยคอท่อยังสวยอยู่เลยบอกเลยว่าเนียนๆโช้ค upside down นะจานดิสคู่โอ้โหเบรกมั่นใจนะสำหรับ ห้าร้อยซีซีนี่เอาอยู่แน่นอนแล้วก็ยางตัวนี้แม่งให้ยางดีมาเลยรถไออะไรนะตระกูลรถรถอะไรรถรถห้าโอ้โหรถไฟบอกเลยว่าโคตร แบบว่าโคตรถือโคตรทนนะเรื่องมุมดีมีอนาคตนะครับปรับอะไรนะแปะเปิดไม่มีเลยนะคันนี้บอกเลยว่าสวยงามยัด slip-on มาให้แล้วเฮ้ย slip-on ดีผมชอบอันนี้พูดเลยว่าชอบเราจะเห็นแค่รอยเชื่อมแอบตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ก็รับได้นะมันเป็นช่วงข้อต่อนะส่วนตรงนี้ก็คืองานดัดงานดัดมาเนียนๆนะปลายเข้ามาสวมโอ้โหเนียนรถทั้งคันมีตำหนิอยู่ตรงนี้ ทั้งคันเลยมีตำหนิอยู่แค่เขาเรียกอะไรฟิล์มฟิล์มลอกแค่นั้นเองโห หยวนหยวนอ่ะนะฮะ ไทยบอกเลยว่าเรียบเรียบกิ๊บกิ๊บเฮ้ยเนียนจริงแม่งโคตรใสอ่ะบ้าไปแล้วสวยจริงนะคันนี้นะ เนี่ยตัวนี้ถอดท้ายให้เรียบร้อยนะครับออกจะสปอร์ตเลยนะอันนี้เรารีวิวด่วนแม่งยังไม่มีไฟเลี้ยวเดี๋ยวติดตั้งไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้นะเปิดแล้วคือมีไฟเลี้ยวส่องสว่างเรียบร้อยนะโซ่สเตอร์ดี ดีเลยดีเลยนะเห็นปะ เหลี่ยมแม่งโคตรดีอ่ะไม่มีรอยเลยโอ้โหตายเหอะโรวิน อ่ะวนแป๊บเดียวรถแบบนี้บอกเลยว่าสวยๆใสๆตัวนี้ก็จะมีการลอยหัวเข็มขัดมาให้นะครับเป็นของ เอช ทู ซี นะ ดูแล้วยังไม่มีตำหนิเลยจริงๆก็มีแค่ตรงนั้นแหละนะกุญแจสองดอกนะครับคู่มือสองเล่ม รถบ้านแท้มือเดียวอย่างอย่างที่บอกนะมาดูเลขไมล์กัน ไม่แท้แน่นอนนะครับใครก่อเราไม่ก่อ หกพันสิบเจ็ด กิโลนะ หกพัน กิโลเท่านั้นนะฟังเครื่องนี่ไมล์ใหม่เราดีอย่างนี้เอง ฟังเครื่องได้เลย อ่า โอ้โห เฮ้ย เสียงแม่งทุ้มดี ทุ้มดีจริงๆเลย แต่พอปล่อยคันเร่งปุ๊บ อ่า มี flyback ด้วยปังปังปังโอ้โห แจ๋ว อยากให้เงียบกว่านี้ก็แค่ใส่ ดี บี Killer เข้าไปนะครับ ไม่มีปัญหา โอเค เป็นไง แบบนี้โปรโมชั่นเดือดเดือดนะครับจะพยายามทำโปรโมชั่นนี้อย่างต่อเนื่องเลย จบทุกอย่างที่ศูนย์บาทนะ ฟรีเงินดาวน์นะครับ ฟรีค่าจัดโอน ฟรีประกันรถหายหนึ่งปี ฟรีภาษีพรบ ฟรีน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยค่อยพอดีเลย หกพัน โล โดนเปลี่ยนพอดีเลย น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ฟรีกรองน้ำมันเครื่องบอกเลยว่าแบบ ใช้ยาวๆนะ สภาพนี้แล้วก็ฟรีทุกอย่างอย่างนี้นะ ราคาอ่าราคานะครับ ราคาเงินสดไม่ใช่ราคา ราคาโปรโมชั่น ราคาโปรโมชั่นเปิดราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ค่าเงินสดอ่าเงินสด รับส่วนลดทันที แปดพัน เฮ้ย ลดอย่างนี้ลด แปดพัน ลดแบบไม่มีที่ติ แม่งลด แปดพัน เลยเหรอ เออ ใช้ได้นะ เหลือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นบอกเลยว่า โอ้โห แม่งคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะ โอเค ดูรถสุขสวัสดิ์สามสิบห้านะครับ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ เก้า ห้า ห้า หก สี่ รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นคลิปนี้ ลาไปก่อน